อยู่ตรงหน้าแล้วครับ ไมค์ HyperX Solocast เป็นไมค์ของทาง HyperX นะครับที่ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็นไมค์ตัวเล็กจิ๋วตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับนักสตรีมเมอร์นะครับหรือว่าจะเป็นคนทำ Podcast นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผมตัวนี้นะครับรับเสียงเป็นแบบ cardioid ครับรับเสียงแบบทางด้านหน้าแบบนี้เนาะโดยตัวแอปที่เขารองรับนะครับก็จะเป็นแอปดังๆทั้งนั้นเลยครับอย่างเช่นแบบ TeamSpeak นะครับหรือว่าจะเป็น Discord Skype โอ บี เอส ก็รองรับนะครับแล้วก็เป็น XSplit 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 นะครับตัวสายเขาจะให้มาเป็น Type C to ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับนี่ตัว Type C เนี่ยเอาไปต่อเข้ากับตัวไมค์นะครับแล้วก็ ยู เอส บี Type C อ่า ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับตัวคอมได้เลยนะครับเป็นแบบ Plug and Play นะครับก็คือเสียบปุ๊บแล้วเราสามารถเล่นได้เลยนะครับใช้งานได้เลยไม่ต้องลง driver อะไรเลยนะ เรามาดูที่ตัวสินค้ากันนะครับนี่ครับตัวไมค์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะรับเสียงแบบทางด้านหน้าแบบ cardioid นะครับส่วนด้านบนเนี่ยสามารถกด touch นะครับเพื่อ mute ไมค์ได้นะจะมีไฟสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเป็นสีแดงๆครับถ้ากระพริบคือเรา mute ไมค์อยู่ถ้าไม่กระพริบเนี่ยคือเรากำลังใช้งานไมค์อยู่นะครับด้านหลังเป็นแบบ Type C ยู เอส บี Type C แบบนี้สามารถเชื่อมต่อพอร์ต Type C เข้าได้เลยส่วนด้านล่างนะครับเราสามารถไปเชื่อมกับเจ้าตัวของขาไมค์นะครับเราสามารถแบบว่าตั้งให้มันขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้หรือว่าตัวขาที่ยึดกับโต๊ะแล้วเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่เนาะที่เขาใช้ทำแบบนี้กันนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวขาจะเป็นแบบนี้ครับสามารถยกขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะเวลาใช้เราก็แค่เสียบลงไปครับมันก็จะล็อกลงพอดีล็อกเลยสามารถนำไปใช้งานได้นะครับตัวด้านใต้ก็จะมียางๆนิดนึงนะครับเอาไว้แบบกันลื่นเนาะหลายคนอาจจะสงสัยน้ำหนักแบบผมนะครับอาจจะชอบความเบาใช่ไหมน้ำหนักตัวไมโครโฟนนะครับสองร้อยหกสิบเอ็ด กรัมนะครับน้ำหนักขาไมโครโฟนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมรวมสาย ยู เอส บี ด้วยทั้งหมดเลยนะเบ็ดเสร็จอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบ กรัมครับผมแต่ตัวนี้มันมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถพกไปแค่ไอ้เจ้าตัวนี้ได้ครับถ้าเกิดเรามีโต๊ะเนี่ยเราสามารถเอาไปตั้งแบบนี้ได้ครับตั้งตั้งแบบเนี้ยมันสามารถตั้งอยู่ได้นะ ซึ่งถ้าเราพกสายบวกกับตัวไมค์เนี่ยมันก็จะแค่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นไมค์ที่น้ำหนักเบาอยู่นะสามารถพกพานำไปใช้นอกสถานที่ได้นะครับบางคนอาจจะเอาไป live stream ที่ร้านกาแฟอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปได้นะครับตัวไมค์เนี่ยสามารถตัดเสียงได้ดีนะครับคลื่นความถี่ต่ำๆเนี่ยผมแทบไม่เห็นเส้นเลยนะครับคือแบบว่าความถี่ต่ำๆเนี่ยมันจัดการหมดเลยนะครับจะได้ยินแต่เสียงพูดของเราเนอะแต่ตัวนี้นะครับผมใช้กับโน้ตบุ๊กเนี่ยแอบมีปัญหานิดนึงตรงที่เวลาผมพูดดังเกินไปนะครับไมค์มันจะ peak ครับแล้วเสียงจะแตกไปเลยนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เอาปากไอ้ test ไมค์ฮัลโหล
เออผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เพราะอะไรเหมือนกันนะครับแต่พอลองไปเสียบใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับโอ้สามารถใช้งานได้ปกติเลยครับเสียงเนี่ยคมชัดสบายเลยตัวสายเนี่ยที่เขาให้มานะครับยาวสองเมตรนะครับสามารถใช้งานได้แบบไกลๆได้เลยนะส่วนคลื่นความถี่เสียงนะครับจะอยู่ที่สิบหกบิตนะ สี่หมื่นแปดพัน เฮิรตซ์นะครับ two channel นะครับ ก็คือมันจะบันทึกเสียงเป็นแบบสอง channel นะครับ เราสามารถเอาไอ้ channel เนี้ยไปแยกเป็นซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยได้นะ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ ไม่รู้ถูกเปล่า สรุปนะครับ ใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนคอนเดนเซอร์สักตัวหนึ่งสำหรับใช้งาน live stream หรือว่าใช้งานในการทำ Podcast นะครับ แล้วอยากจะเริ่มจากไมค์ตัวเล็กๆก่อน HyperX Solocast ครับ เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ นี่สามารถตั้งแบบนี้ได้ด้วยนะ ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้สะดวกมากๆเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเอาไปใช้กับพวกอุปกรณ์อื่นๆนะ ซึ่งถ้าเรามีสายหรือว่ามีตัว Type C to อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้นะ อาจจะใช้กับโทรศัพท์ก็ได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากฟังคลิปเสียงนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีทดสอบเรื่องเสียงให้ฟังนะครับ หรือว่าจะไปดูคลิป Podcast คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ คลิปนั้นผมก็ใช้เจ้าไมค์ตัวนี้แหละในการอัดเสียงนะครับผม สุดท้ายและท้ายสุดครับ มันสามารถใช้กับ พี ซี นะครับ หรือว่าจะเป็น PlayStation โฟร์ หรือว่า Mac เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับผม ตัวนี้ฟรีประกัน สอง ปีนะครับ สามารถเสียสามารถส่งศูนย์ได้เลยนะ ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ โอเค ตอนนี้ผมอัดเสียงจากเจ้าตัวไมค์ HyperX Solocast นะครับ เห็นไหมไมโครโฟน HyperX Solocast คือเราเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ อันนี้ผมอัดผ่านโปรแกรม Action นะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ผมมี trick นะครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วเสียงไมค์มัน peak ๆนะครับ ให้เรานะครับลองมาดูที่ตัว Sound Setting ครับ ตรงนี้ครับ อ่า มันก็จะมีหน้านี้มานะครับ Input เนี่ยคือไมค์นะครับ เราก็มาดูว่าเราติ๊กเป็น HyperX Solocast หรือยังนะครับ ถ้าเราติ๊กแล้วนะครับ ให้เรามาดู Volume ครับ คือถ้าเราปรับไปที่ หนึ่งร้อย เนี่ย บางทีเสียงมันดังไปครับ แล้วเสียงมันแตก แบบเวลาเราไปพูดใกล้ๆไมค์นะครับ บางทีเสียงมันแตกนะครับ ผมเลยปรับลงมาสักประมาณ แปดสิบ ครับ ปรากฏว่าเฮ้ยโอเคขึ้นนะ แบบประมาณ แปดสิบ เนี่ยครับ พูดจ่อใกล้ไมค์ก็ยังแบบเออโอเคนะ เสียงไม่ได้แตกมากนะครับ ผมก็เลยปรับที่ระดับประมาณ แปดสิบ ประมาณนี้นะ อันนี้อัดผ่านเสียง อัดเสียงผ่านโปรแกรม Action เออ โอเค ได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะมาลองอัดเสียงผ่านเจ้าตัวของ โอ บี เอส ดูนะครับ ปรับเป็น HyperX ก่อนนะ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราอาจจะเพิ่มระดับได้ครับ แต่ผมกลัวว่ามันจะพีคเกินไป ผมก็เลยลดมาสักประมาณ สาม เดซิเบล อ่ะ ลดมาประมาณนี้นะครับ ให้คุณภาพเสียงมันโอเคนะ เป็นไงเสียงตอนนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ฮัลโหล ได้ยินเปล่า เป็นไงบ้างครับ อัดผ่านโปรแกรม โอ บี เอส นะ ตอนนี้เสียงที่ได้เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวจะลองพูดใกล้ไมค์นะ ตอนนี้อยู่ห่างประมาณแบบ อ่า นิดนึง ห่างนิดนึง ไม่ห่างมาก แต่ว่าอันนี้อยู่ใกล้ไมค์ครับ อยู่ใกล้ไมค์เสียงเป็นไงบ้าง ดังเกินไปหรือเปล่า ประมาณนี้ครับผม สำหรับการทดสอบเสียง